อ้าว มาจัดการเอาหญ้าออกเลยค่ะ นี่ บริเวณนี้ จะต้องเอาออกให้หมดเลย อุปกรณ์ อ่าทีน่าก็จัดการซะให้มันเรียบร้อย ไม่รู้จะปลูกอะไรละค่ะ เพราะว่ามีบัวหิมะอยู่ แล้วก็ส่วนใหญ่จะปลูกเท่าที่ตัวเองจะกินได้ ถ้ามันเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ทีน่าก็จะตัดออกเห็นไหมคะ ทีน่าตัดต้นบัตเลียออกแล้วนะ ต้นที่สองก็ตัดจะตัดออก แต่ว่าก็เอาไว้นิดนึง เอาไว้ดูค่ะ เออ ต่อไปนี้ภาพนี้ก็จะเป็นต้นบัตเลียที่อยู่หัวมุมก็ออกไปเลย ต้นที่สองเก็บเอาไว้ แต่ว่าเอาไว้ดูเวลาเขาออกดอกมามันก็สวยดีมันก็หอมดี แต่มันกินไม่ได้ค่ะ ทีน่าก็เลยจัดการให้มันโล่งไปนิดนึงแสงแดดจะได้เข้าไปให้ถึงแปลงผักนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็ทำเท่าที่เรามีแรงค่ะ มาดูกันต่อนะคะว่าจะไปได้แค่ไหน แดดดีๆก็อยากจะทำค่ะ แต่ก็แก่แล้วไม่ค่อยไหวเนาะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ